โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับกระเป๋าหนังแท้สุดพิเศษ JeepBulou Store กำลังจัดโปรโมชั่นแถมกระเป๋าสตางค์หนังพรีเมียมหนึ่งใบ และส่วนลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับกระเป๋าหนังวัวจี๊ปและสำหรับลูกค้า หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้น กระเป๋านำเข้าพร้อมกล่องพร้อมตราตรวจสอบ ดังนั้นจึงรับประกันคุณภาพได้ ทางร้านยินดีคืนเงิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หากคุณพบสินค้าปลอมหรือคุณภาพต่ำ กระเป๋าทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำจากหนังวัวแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กระเป๋าจึงมีความทนทานถึง สิบ ปี กระเป๋าสามารถทนต่อรอยขีดข่วนและกันไฟได้ดีมาก วันนี้ JeepBulou เราลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษแจกกระเป๋าสตางค์หนังพรีเมียมหนึ่งใบสำหรับลูกค้า หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้น รีบทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ไว้เพื่อทำการสั่งซื้อ เพราะส่วนลดมีระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้น ทางร้านจะเทน้ำลงบนผิวโดยตรง เพื่อตรวจสอบคุณภาพของสินค้า รับประกันกระเป๋าทำจากหนังวัวแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซิปกระเป๋าทำจากสแตนเลสซึ่งเป็นวัสดุที่ทนทานและมีราคาแพง กระเป๋ามีช่องหลัก สอง ช่องและช่องเล็ก สาม ช่อง เหมาะสำหรับใส่อุปกรณ์ส่วนตัวและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ จะใส่ไปทำงานหรือไปเที่ยวก็สะดวกมาก รีบทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ไว้ทำการสั่งซื้อเพื่อรับส่วนลดวันนี้